ส่องความเห็นชาวเน็ตหลังแพทริกเผยสาเหตุยุติสถานะคนคุยเบส สืบเนื่องจากแพทริกได้ออกมาพูดแล้วหลังจากที่เบสคำสิงห์เผยสาเหตุเลิกคุย บล็อกและลบรูปภาพคู่กับหนุ่มแพทริกไป จนแฟนคลับฮือฮากันหนักมาก ทัวร์ลงหนุ่มแพทริกรัวๆจนกระทั่งต่อมาหนุ่มแพทริกก็ได้เปิดใจครั้งแรก เผยว่าเป็นเรื่องของคนสองคน เข้ากันไม่ได้ ก็เลยตกลงกันว่าจะลดสถานะเป็นแค่พี่น้องกัน ตนยังหวังดีกับเขาอยู่ ยังอยากเป็นคนที่คอย support เขาได้ ตอนนี้มีดราม่ามาก็ไม่ได้เอามาใส่ใจ ใครจะมองตนยังไงก็ไม่สนใจ ยืนยันไม่มีเรื่องคนอื่นที่เข้าใจกัน ทั้งนี้ชาวเน็ตเมื่อได้ฟังคำสัมภาษณ์ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ถึงแพทริก ถ้าความคิดของคุณชัดเจนขนาดนี้ตั้งแต่แรก คำพูดในคลิปต่างๆก็ไม่ควรเกิดขึ้น ต่อให้เป็นคอนเทนต์ก็ตาม คุณรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเบส รวมถึงแฟนเก่าในคลิป ความคิดเบสตรงข้ามคุณทุกอย่าง ดูออกตั้งแต่แรก เบสจริงจังกับรัก อยากมีลูก ชัดเจนเปิดเผยออกสื่อ แฟนคลับจับตามองว่าใครจะเป็นรักคนต่อไป ด้วยความชิวๆอาจมองข้ามไป ความหวังของคนเชียร์มีอยู่จริง บทสรุปคือไม่มีใครผิดเป็นไปตามสถานการณ์ คนที่ลงเรือลำนี้มีความสุขและทุกข์เสมอกัน ใครละได้ก่อนก็ว่างไป แต่สิ่งที่น่าเห็นใจคือความรู้สึกว่าใครจะอ่อนไหวมากกว่ากันบางคนบอกว่าดีใจที่เชื่อตัวเองมาตลอดว่าน้องเป็นคนดี ทุกอย่างเกิดขึ้นย่อมมีเหตุและผล ต่อให้เสียดายก็ตาม เพราะเคมีเข้ากันมากจริงๆ อยู่ด้วยกันและมันน่ารักมากๆ แต่เรื่องความรักมันขึ้นอยู่กับคนสองคนจริงๆ มันต้องมีความสุขทั้งคู่ ความคิดต้องไปทางเดียวกัน เข้าใจทุกอย่างเลยค่ะ รักแพทริกเหมือนเดิมนะบางคนบอกว่าเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนนะคะ ความรักสวยงามเสมอ ไม่แน่อีกสองปีโลกอาจจะเหวี่ยงให้มาเจอกันอีกก็ได้ เวลาจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น ให้อิสระในการใช้ชีวิตของทั้งคู่สักพัก ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ดูแลกันไป อยู่แบบห่างๆแบบห่วงๆ บางคนบอกว่าเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะคะ เชื่อว่าทำได้เต็มที่แล้วจริงๆ อนาคตคงได้กลับมาเจอกันบางคอมเมนต์บอกว่าตอนไปงานมอเตอร์เอ็กซ์โปเพื่อนแพทริกถามเมื่อไหร่จะเปิดตัว แพทริกบอกเบสเขาขี้กลัว พอน้องเบสกล้าที่จะเปิดตัว แพทริกมาบอกว่าอยากโฟกัสที่งานก่อน แอบงงในความโลเลของใจ แต่ก็เข้าใจคนเราเปลี่ยนใจได้ทุกวัน บางคอมเมนต์บอกว่าขอบคุณพี่โจ้นะคะที่ให้น้องได้ออกมาพูดอีกมุมหนึ่งขอบคุณจริงๆ เราจะ support น้องและอยู่ให้กำลังใจอยู่ตรงนี้เสมอ บางคอมเมนต์บอกว่าคลิปนี้ทำให้เห็นมุมมองของแพทริกชัดเจนค่ะ ให้แพทริกได้สนุกและมีความสุขกับชีวิตตามที่ได้เลือกทุกอย่างและจังหวะ บางคอมเมนต์บอกว่าเราไม่สามารถห้ามความคิดใครได้ ความรักเป็นเรื่องของคนสองคน เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ บางคอมเมนต์บอกว่าน้ำตาไหลเป็นกะละมังเลยค่ะ เศร้ามาก ยังไงก็รักมอมอดอดอเหมือนเดิมนะคะ อี พี สาม ขอเบสคำสิงค่ะ บางคอมเมนต์บอกว่าพอออกตัวก็แรงเกิน พอเปลี่ยนใจก็เบรกซะหัวทิ่มเลย และคอมเมนต์อื่นๆอีกมากมายเลยล่ะค่ะ